วันนี้นะคะมี เรื่องเกี่ยวกับลูกค้านะคะ เป็นปัญหาเขาเรียกว่าเป็นปัญหาโลกแตก เป็นปัญหาที่น่าจะอยู่ในคลิปของการสร้างบ้านเลยแหละนะคะ ก็คือว่า มีลูกค้าท่านหนึ่งค่ะโทรมาปรึกษาเลยแหละ คือเขาไปจ้างคนเขียนแบบมาแบบหนึ่งนะคะ คือเขียนแบบบ้านนี่แหละนะคะ แล้วทีนี้เขาก็หาผู้รับเหมาไม่ได้สักที เพราะผู้รับเหมาทุกคนเนี่ย ตีราคาเกินกว่า budget เขาหมดเลย ทีนี้เขาก็มาถามเรามาขอร้องให้เราทำก็จะเป็นลูกค้าแถวโซนทางใต้แหละนะคะ แถวแถวหัวหินปราณบุรีเพชรบุรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจ้างคนที่กรุงเทพเนี่ยเขียน แล้วเขาตีราคากี่เจ้า ก็ไม่อยู่ในงบเขาเลยสักเจ้าหนึ่งทีนี้เขาก็ไม่รู้จะทำยังไง ประเด็นมันคืออย่างนี้ค่ะ เวลาที่คุณไปจ้างคนเขียนแบบ แล้วคุณบอกเขาว่า ความต้องการ บอกงบ แต่คนเขียนไม่ได้สร้างคนสร้างไม่ได้เขียนนึกออกไหมคะ คนเขียนไม่ได้เป็นคนสร้าง เขาก็จะไม่รู้ว่า งบที่เกิดขึ้นจริง มันเป็น งบเท่าไหร่ โอเคล่ะ เขาบอกว่าเขาทำ BOQ มาให้ แต่ BOQ นั้นผู้รับเหมาแต่ละท่านก็ทำไม่ได้ BOQ นั้นบริษัทรับสร้างบ้านก็ทำไม่ได้ ก็เลยเกิดปัญหาว่าลูกค้าไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะปรับยังไงว่า เฮ้ยเขามีงบอยู่เท่านี้แต่บ้านเขาเป็นประมาณนี้แล้วเขาจะสร้างบ้านได้ยังไงนะคะ มันก็วนกันอยู่อย่างนี้ แล้วเขาก็โดน คนเขียนแบบเนี่ย สมมุติเขาคิดแบบทั้งหมด 30,000 บาท รอบแรกจ่ายไป 15,000 อีกเดือนนึงยังไม่ได้แบบเลย พอให้เขียนเติมนิดๆหน่อยๆ เขาบอกว่าถ้าเขาไม่ได้สร้าง ถ้าเขาสร้างก็ถึงจะเขียนให้ คือจริงๆแล้ววงการนี้ค่ะ คือถ้าเรารู้ทัน รู้เท่าทัน หรือเรา ใช้ผลวิเคราะห์ในการทำ ไม่ใช่ใช้อารมณ์ เช่น อารมณ์ว่าอยากจะได้แบบบ้านนี้มา แล้วก็ไปให้ผู้รับเหมาหลายคนตี ปัญหานี้มันจะเกิดขึ้นเลยค่ะ คือ ออกแบบมาแล้วไม่มีคนทำให้ เพราะราคาไม่ผ่าน หรือผ่านแบบเฉียดๆ คุณก็จะต้องไปเติมเงินตอนสุดท้ายอยู่ดี เพราะเขาก็จะบอกว่า ไม่รวมนั่นไม่รวมนี่ ไม่พอว่าสุดท้ายไม่พอ คุณก็จะเหนื่อยอีก ทีนี้วิธีแก้ของเราก็คือโอเคละ 1นะคะ ส่งแบบบ้านมาให้เราดูก่อน 2 เราจะประเมินราคาในสเปคมาตรฐานของเราเพื่อคุม budget ของคุณให้อยู่ นะคะ 3 ในกรณีที่ ทำไม่ได้จริงๆ เช่นงบมันเกินมากคุณต้องยอมปรับแบบ หรือ 4 มีทางเลือกให้เลย เลือกแบบบ้านมาตรฐานของเราที่ราคาใกล้เคียงกับงบแล้ว ปรับลงมาอีกนิดนึง นะคะ เพราะว่าเรามีแบบที่ใกล้เคียงของเขาอยู่แล้ว แต่อาจจะงบสูงกว่าที่เขามี ก็ยอมปรับแบบตรงนั้น 1นะคะ เราไม่ต้องเขียนแบบใหม่ทั้งหมด เรามีต้นแบบอยู่แล้วนะคะ 2 เรามีBOQ อยู่แล้วในของเรา ฉะนั้นเราไม่ได้เสียเวลาตรงนั้นมาก เราอาจจะแบบทำให้นะคะ แต่ในกรณีที่แบบ ลูกค้าเจอแบบนี้นี่คือเข้าใจเลยนะคะ แต่ลูกค้าก็ถ้าฟังคลิปนี้นะคะ นึกไว้เลยค่ะ คนทำไม่ได้สร้าง คนสร้างไม่ได้ทำ เวลาคุณเอามาแมทช์กันปั๊บเนี่ย มันจะมีปัญหานี้เสมอเลย ก็ถ้าก็โอเคแหละ คุณมีงบเหลือเฟือ ไม่ได้จำกัดงบ ใครสร้างเอาความพอใจเป็นหลัก ฉันอยากได้แบบนี้ ฉันมีงบเยอะ คุณสร้างอะไรคุณเสนอมาแล้วคุณเลือก อันนี้โอเค ไม่มีปัญหา แต่ในกรณีที่คุณมี budget จำกัดด้วยอะค่ะ เผลอๆแบบนั้นคุณก็ไม่ได้ใช้ แล้วคุณก็เสียเงินค่าแบบ หรือคุณกังวลไม่อยากจะสร้างแล้วเพราะกลัวเรื่องการก่อสร้างไปแล้วคุณก็ไม่ได้บ้าน ถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ย เลือกคนที่จะสร้างก่อนแล้วออกแบบให้ถูกใจตามงบประมาณ นะคะ แต่ถ้าคุณอยากจะได้ผู้รับเหมา คุณก็ต้องให้ผู้รับเหมาคนนั้นเขาเขียน แล้วเขาตีราคาเลย ถ้าคุณไปจ้างอีกคนนึงเขียนแล้วคุณมาตีให้ผู้รับเหมาทุกคนตีราคาแบบนี้ คุณจะเจอวงเวียนแบบนี้ แล้วก็เครียดแล้วก็กังวลมากเลย คือคุยกันนี่แบบเป็นชั่วโมงเลยนะคะ เรื่องนี้เลยแบบ รู้สึกว่า เอ้ย ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราต้องมาแชร์ให้คนอื่นฟังแล้วว่า เวลาถ้าเกิดจะสร้างบ้านแล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะก็ดูนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาแล้วเดี๋ยวจะไม่ได้บ้าน นะคะ ก็ให้เป็นไอเดียนะคะสำหรับใครที่อยากจะสร้างบ้าน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ